อ่ะสวัสดีพี่น้องแท่นในมือนี้
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ
กลัวแล้วสิบ้าใหม่นี่
เอา มันอย่างอีก เอาก็สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักทุกท่านไหม
ก็เฮ็ดเสียงให้คือคนปกติได้เฮ็ดเสียงคืองัวคือควายหลายกูละเงือด
เอาเตี้ย วันนี้ในช่องหนูหิ่นกินแซ่บนะนะนะมี
ออร่าพาแซ่บ
เออออร่าแล้วเออโทษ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 อ่าผมผมพูดผิดเออผมพูดผิด
เออ
ในช่องออร่าพาแซ่บนะมีเมนูสองอย่างนะนะ เมนูแรกตำมะละกอเมนูที่สอง อ่อมไก่บ้านนะครับไก่กูอีกแล้ว
นะจ๊ะ
นะจ๊ะเอาไก่กูมาทำเมนูอีกแล้วนะจ๊ะไก่ตีนะจ๊ะตัวละสามพันนะนะนะรู้ไหมตัวละสามพัน
เอาล่ะกูสิกินข้าวว่าแซ่บ
กูไม่รู้ อ่ะเชิญพี่เชิญน้องกินด้วยกันนะนะมาครับมาแซ่บแซ่บแซ่บ
มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องออร่าพาแซ่บนั่นเลยด้วยค่ะหายไปโดนนะจ๊ะสดน้ำกันเลย
อืม ซีมครับซีม
ว้าย
อืม
แซ่บบ่
ซิโนแวคกูค่ายเคียงเลยมั้
แซ่บบ่
ไม่รู้
มาจ้ะพี่น้อง ห่างหายไปโดนแล้วจ้ะก็ได้บ่มีเวลาเฮ็ดนั่น
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เออเอาละ
ไม่ทราบ
เออเบลอ หา อ่อมไก่หลัว ไก่ไก่มีสี่ตอนเด้ออืม
อื ม อร่อยอย่างนี้เลยครับพี่น้องประชาชน
มาค่ะ ว้าว
อืม
ไม่ได้ไปตลาด กินไก่เจ้าของ
อืม
อืม ไปไหม
โควิดจะมากี่รอบก็ช่องเรามีฟาร์ม
มีฟาร์มไก่แต่ว่าเราบ่มีเงินส่งวันรถนะคะ
อืม
บอกแล้วบ่หรอก
อืม ไปยืมกับลุงมึงมาดิ ผมจะให้ทำไม ผมจะให้คุณทำไม
อืม
ผมไม่ได้ผิดอะไร
ว่าไปกูบ่ไปเบิ่งเด้อ
ปิดซ่องกูรวด
ปากเสีย ไปนอนอยู่ในกรงอีแก้วกูบ่เบิ่งเด้อ ข้าวกูก็บ่ส่งเด้อ
ช่างมึง กูไม่รู้
อืมตำบักหุ่ง อ่อมไก่บ้าน ใส่ผักอีตู่กับผักหอม
ใจกูเลยเนี่ย
อืม สองอันว่า
เอาเดี๋ยวนี้ขันมึงเคี้ยมันเนี่ยไม่จักอัน
ไม่มีใจสองอันเลยจ้ะ
ไม่รู้กูไม่รู้ ไม่รู้ว่ากินกี่อันแล้ว
ปอบเอ้ยขาควงตายแล้วแม่
เอา กูอื่นลงท้องแล้ว อืม
กินไก่ยำไหนยาจะไต่กัน โอ้ยตำบักหุ่งไหมแซ่บให้เนี่ย อืม
น่าอร่อยนะครับพี่น้องประชาชนนะน่าอร่อยมาก ตำส้มออร่าปลาแซ่บ
หลงกระซื้อสิ แล้วก็ออร่าแล้วก็หนูหิ่น
อืม ไม่บอกเปิดแล้วช่อง
อืม อืม โควิดโคตรแตกนี่ก็จะเป็นนั่นเหมือนเนาะ พ่อตาเสียก็บ่ได้ไปงานเด้พี่น้อง เพราะแนวมาอยู่นำอันแฟนเนาะ กลับหนองเรือก็เพิ่นก็เสียกักตัวจั่งซี้แหม
แฟนมึงมันผู้ใด
ผัว
ผัวมึงอ่ะมันผู้ใด
บอกเขาเฒ่าหัวล้านๆนี่ล่ะ
ชื่อวางเด้ ลืมบอกชื่อ ผมชื่อว่า ประยุทธ์
เอากูสิปามึงหรอกบอก
ประยุทธ์หย่อแย้งนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วตอนแรกชื่อนายนะครับ ทีนี้เลยมาเปลี่ยนชื่อประยุทธ์หย่อแย้งฮะ
ประยุทธ์อย่าแย้ง
อืม
มึงคิดโดนบ่
อืม
มึงคิดโดนบ่
มา อืม
มาจากทางใดสิเข้าบ้าน
อืม
ก็ต้องกักตัว ไปมากเลยไม่ได้ไป
อืม
ไปเผาหัวศพตานะคะ
ตะกี้เนาะเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะ ครูตีเท่าไรกูก็ทั้งหยาบทั้งมึนเนาะ กูก็ว่ามันกูหยาบคักแล้วล่ะมาพ้อบักผีปอบนี่หยาบคักกว่ากูอีกบาดทุกคนยังไม่หยาบคักหยาบเนี่ย
พ่อใหญ่ติ
หืม
พ่อใหญ่มึงติ
บ่ ไก่ตัวนึง กูรูปน้ำอยู่นี่แหละ มันหยาบ
บักเออะ
เฮา เฮาอันเสียวเงี้ยให้ไก่ตัวอื่นกินมันก็ย่างนำก้นกูต่อยต่อย ชื่อเล่นชื่อเอเหรอชื่อลีประยุทธ์
บักเอ ตั้งซื้อไก่จังได้ซื้อตั้งซื้อบักเอ โอ้ยน่าสะดอก อืม มาเลยค่ะแบบ อืม มันก็ต้องใจเพื่อนทุกคนแล้วค่ะ สู้ไปนำกัน ผ่านโควิด
บ่สู้ไผสู้มันนั่นแหละแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กัน
โคแตก ไปให้ได้ สดน้ำตำบักหุ่งกันพี่นี่ สดตำบักหุ่ง อืม
อืม
อืม มีผักออมใส่ผักอัน หอมจนว่าเลียง
อืม
อื
อืม
มแซ่บ เนาะ เอาตีนมากอ่ะ กินตีน กินทุกตีน อืม
กูลืมเอานาฬิกาไปส่งหมู่ ยืมหมู่มา สามเดือน
มึงอยู่ใส่อีกอ่ะ
มันตายแล้วว่าทางแม่งเอาไว้เหรอหมู่ไปส่งแม่งหน่อย เขาตายแล้ว
มันก็บ่ตายนะมึงซะ ไม่อยู่โดนเลย ผีปอบ
ผมไม่รู้
อืม อืม
อืม
โอ้ยแซ่บ บ่อิ่มง่ายเด้อค่ะนี่ สิกินอีกโดนอยู่ ว่ะ ตำบักหุ่ง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
อืม
คลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวมันสิโดนเนาะค่ะขอสร้างต่อก่อนเด้อจ้ะ มาทักทายพี่น้อง้ซื่อ
คลิปนี เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องประชาชน คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ หนูหินเอออืมออร่า พาแซ่บด้วยนะครับวันนี้ผมไปย้วย ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มืด